Per diventare campione non basta essere veloce. Devi dimostrare ogni giorno la determinazione che serve per essere il più veloce. Quando salgo in sella emerge un Enea diverso. La bestia.
ไปเลยครับ เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบ Practice หรือว่ารอบ พี อาร์ ของ MotoGP กันเลยครับ MotoGP สนามนี้ครับ ไปกันที่ Circuito de Jerez ในประเทศสเปนครับ ก็เป็นสนามแรกในโซนยุโรปนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นสนามสำคัญมากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสนามที่เริ่มต้นในการเก็บข้อมูลสำคัญสำหรับแต่ละทีม รวมไปถึงการเก็บข้อมูลในช่วง Pre-Season Test กับการทดสอบแบบส่วนตัวของแต่ละค่ายที่มักจะใช้ Jerez เป็น base ในการทดสอบนะครับ นี่ครับ Spanish Grand Prix ครับ สนามแรกในยุโรป แล้วก็เป็นสนามแรกในสเปนครับ All Time Lap Record ก่อนจะเข้าสู่การจับเวลาในรอบ Practice ของวันนี้นะครับ เป็นของเปโก้ บานยาทำไว้ในปีที่แล้ว หนึ่งนาที สามสิบหกจุดศูนย์สองห้า โดยรถแข่ง จี พี ยี่สิบสี่ ครับ รถดูคาติในปีที่แล้ว ซาโก้ทำ top speed ไว้ สามร้อยจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่นี่ทางตรงไม่ยาวครับ ทางตรงไม่ยาวก็เลย top speed ไม่ได้สูงนัก แต่เป็นสนาม high speed นะครับ โค้งความเร็วสูงเยอะมาก สิบสาม โค้งครับ ระยะทาง สี่จุดสี่สอง กิโลเมตร นี่ครับ ห้า โค้งซ้าย แปด โค้งขวานะครับ รวมกันเป็น สิบสาม โค้ง sector หนึ่งครับ รับเบรกหนักๆที่โค้งหนึ่ง จากนั้นเดินคันเร่งเพื่อสร้าง flow state นะครับ ตั้งแต่โค้ง สอง สาม สี่ นะครับ สาม สี่ เนี่ยของมาร์คแน่นอนครับ แล้วก็จากนั้นสลับไปโค้งขวาครับ ที่โค้ง ห้า sector สอง ครับ โค้งนี้เนี่ยทางตรงต่อทางตรง แล้วก็มีจุดที่เป็นโค้ง high speed ก็คือโค้ง ห้า เนี่ยแหละครับ มันเหมือนจะง่าย แต่ว่านักแข่งต้องใช้ balance ตัวรถแล้วก็การเดินการเร่งที่แม่นยำมากๆนะครับ แล้วนี่คือ sector ที่ สาม ครับ มาเบรกหนักๆที่โค้ง หก ครับ จุดนี้เป็นโค้งที่เบรกหนักที่สุดนะครับ โค้ง หก รับจาก back straight ครับ ทางตรงทางด้านหลัง จากนั้นก็จะสลับไต่ขึ้นเนินไปนะครับ ที่โค้ง เจ็ด ต่อ แปด แล้วก็ไล่ลงมาที่โค้ง เก้า นี่คือ sector สุดท้ายครับ ขวานะครับ ขวาจริงๆมัน สี่ ขวาตั้งแต่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ดังนั้นเนี่ยโค้ง สิบสาม ก็ต้องเสี่ยงต่อการที่แก้มยางฝั่งซ้ายเย็นได้พอสมควร จากนั้นก็มีโอกาสที่จะมาไล่กดเวลาเพื่อรีดความเร็วได้ใน sector สุดท้ายตรงนี้นะครับ จุดเบรกหนักครับ โค้ง หนึ่ง โค้ง หก โค้ง สิบสาม ครับ ที่หนักที่สุดก็คือโค้ง หก นั่นเอง Tire pressure ครับ ที่ใช้หนักที่สุดก็คือโค้ง ห้า ครับ ในรอบ practice หกสิบ นาทีครับ อุณหภูมิ track สี่สิบ องศาเซลเซียส ถือว่าไม่ร้อนนัก นะครับ ตัวเลือกยางที่ให้มาครับ soft medium hard เป็นยาง symmetric นะครับ เท่ากันทั้งซ้ายและขวานะครับ ที่ล้อหน้า ส่วนยางหลังครับ soft กับ medium ครับ ตัวเลือกที่ให้มา soft กับ medium ที่ล้อหลังเนี่ยเป็น asymmetric นะครับ ก็คือยางที่มีแก้มยางฝั่งขวาแข็งกว่านะครับ ในสนามนี้ เพราะว่า ยางที่ ล้อหลังฝั่งขวานะครับ โค้งขวามันเยอะกว่า นี่เป็นจังหวะล้มของอเล็กมาเกสครับ จังหวะล้มของอเล็กมาเกสเนี่ยเป็นภาพตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ ช่วง ช่วงเช้าก็คือ free practice ที่หนึ่ง ล้มลงไปที่โค้งหนึ่งครับ แต่เขาก็ลุกขึ้นมาเอารถขึ้นมาเร็วที่สุดได้นะครับ นี่กวาตาโร่ครับ กับรถยามาฮ่า อเลช เอสปาการโรครับ กลับลงสู่สนามอีกครั้งหนึ่งในฐานะนักบิด wild card นะครับ ก็มาแปลกเลยครับ หมวกเหลือง คอนเทนต์สวยมากนะครับ สวยจริงๆสำหรับ ตัวของอเลชครับ แล้วก็ได้รถแข่งที่เป็นเวอร์ชั่นเดียวกันกับซาโก้เมียมารินีนะครับ แต่ว่ามีเครื่องยนต์ใหม่ติดตั้งเข้ามา มาร์คมาเกสครับ จ่าฝูงบนตารางคะแนนสะสม พอเริ่มต้นมาแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ มาร์คกับอเล็กเนี่ยวางแผนขี่ซ้อมด้วยกันมาครับ แต่อเล็กดูดเข้ามาแล้วล้มครับคุณผู้ชมที่โค้งห้า โค้งความเร็วสูงครับ ค่อนข้างจะล้มหนักเหมือนกันครับ ทำให้อเล็กเนี่ยพอล้มลงไปตรงนี้ก็จุกจุกเลยครับ แล้วดูมาดามนาเดียลูบปากเลยบอกโอ้โหอเล็กลูกรัก หวังว่าจะไม่เป็นอะไรนี่ครับเดินตัวงอออกมาเลยครับ เพราะจุกครับคุณผู้ชม จังหวะที่ล้มกระแทกลงไป ต้องมานั่งอยู่ที่พิงอยู่ที่บริเวณเอ่อ อยู่ที่บริเวณ air fence แหละครับ แล้วจุดนี้ครับรถแข่งของอเล็กมาเกสถลายพุ่งเข้าไปอัดเข้ากับ air fence ครับ ได้รับความเสียหายก็เลยเกิดธงแดงตามมาหลังจากนั้นครับ หลายคนถามว่าทำไมต้องพอ air fence เสียหายทำไมต้องธงแดงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องความปลอดภัย เมื่อ air fence เนี่ย air fence ก็คือเอ่อกำแพงที่ กำแพงที่เป็น เขาเรียกว่ากำแพงยางนะครับ แล้วก็เติมลมเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อซับแรงกระแทก นะครับ มันจะไม่แข็งมากเกินไป เมื่อรถแข่งพุ่งเข้าไปอัดเนี่ย มีโอกาสที่มันจะเสียหายได้ พอมันเสียหายครับ เขาก็เลยต้องเอาเข้ามาทดแทน ถ้าไม่เอาเอาเข้ามาทดแทนนะครับนะครับ ถ้าเกิดนักแข่งล้มแล้วก็พุ่งเข้าไปชนจุดเดิม จะเข้าไปเจอแรงกระแทกที่อยู่ด้านในที่แข็งกว่าเดิม อาจจะอันตรายได้ อเล็กมาเกสก็ขึ้นสกูตเตอร์มาครับ โอ้โห ก็หลังจากนั้นครับกลับมา ซ้อมกันต่อได้ครับ กวาตาโร่ครับขยับมา ทำเวลาได้ดีนะครับ กวาตาโร่กับยาง medium medium ขยับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้นะครับนาที สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ race pace ไม่เร็วเลยทีเดียวสำหรับกวาตานาโร่ครับ นี่ครับจังหวะเข้าขวาแล้วก็เร็วต่อเนื่องนะครับ อีกคนนึงก็คือฟรังโกบอมเดลลี่แล้วก็เปโดรคอสตาครับอาคอสตาดูดีเลยทีเดียวนะครับ ขยับเข้ามาอยู่ใน top สิบ ได้บ้างแล้วครับ กับการซ้อมครั้งนี้ และนี่คือแดนนี่เปโดซ่าครับคุณผู้ชม นักบิดทดสอบของ เค ที เอ็ม นะครับ ตำนานของ Honda เปโกบันยาย่าครับ ก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นแหละครับ แถว top สิบ จังหวะของเปโก้พรวดขึ้นมาอันดับสองครับ ตัวเลือกยางที่ใช้ครับก็คือ medium medium ครับ ช่วงแรกๆครับ นักแข่งส่วนใหญ่ทำงานกับ medium medium เพื่อค้นหา race pace สำหรับการแข่งขันในรอบ main Grand Prix ครับ ส่วนนี้เป็นจังหวะของกอตาโร่ขึ้นโยฮันซาโก้ครับ ขึ้นมาอันดับหนึ่งได้เหมือนกันนะรถ Honda นาที สามสิบเจ็ดจุดศูนย์หกศูนย์ ในช่วงรอบ practice เนี่ยอเลช เอสปาการโรเวลาก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับ ดูเหมือนว่าทางทีมงานของ Honda เนี่ยจะเริ่มติดตั้งชิ้นส่วนเริ่ม setting อะไรเพื่อที่จะหาความเร็วเพิ่มเติมขึ้นนะครับ นี่เป็นซาโก้ครับ แล้วกวาตาโร่เร็วขึ้นอีกครับ นาที สามหกแปดสี่เจ็ด ค่อยๆ กดลงไปครับ สถิติเดิมมันนาที สามสิบหกจุดศูนย์สองห้า นะครับ โดยเปกโก้ ลงมาโดยมาร์คครับ นาที สามสิบหกจุดเก้า ก็ไล่เรียงกันไปธงเหลืองครับ ล้มที่โค้งเก้าครับ ของแบรดบินเดอร์ ก้องสมเกียรติเองก็เหนื่อยครับ ยังคงต้องทำงานหนักต่อไป นี่ครับแบรดบินเดอร์ล้มลงไปตรงนี้ sector สามต่อสี่ครับ อเล็กมาเกสกลับมาแล้วครับ ไปพักเพื่อ recovery ร่างกายแป๊บหนึ่งครับ เปลี่ยนชุดแข่งออกมา ทีนี้บาริเบียเลสครับ ขึ้นมาอันดับสอง จังหวะของไอโอกุระครับ โอกุระก็น่าสนใจนะครับคุณผู้ชม ในสนามนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว นี่ฮะ โอกุระขยับขึ้นไปอยู่ในอันดับเจ็ด มาแล้วครับอเล็กมาเกส โอ้โห ล้มหนักขนาดนี้ครับ แล้วกวาตาโร่มาล้มตรงนี้ครับคุณผู้ชม โค้งซ้ายกำลังทำเวลาได้แถบแดงมาสามแถบเลยครับ เข้า sector สาม แล้วก็กำลังจะออกมา sector สี่ครับ ล้มลงไปครับกวาตาโร่ น่าเสียดายครับ เวลากำลังมาดีครับ อาจจะพุ่งขึ้นมาแล้วก็คือก่อนหน้านี้เขาอยู่อันดับหนึ่งแหละ แต่ว่าเวลาก็อาจจะกดลงไปได้อีกครับ แต่ว่าล้มไปซะก่อน น่าเสียดาย นี่ครับ มาเชลบอกว่าเดี๋ยวช่วยยกนะครับ กวาตาโร่บอกเร็วๆหน่อย แล้ววิ่งออกมาครับ พอกวาตาโร่ล้มครับ จากอันดับหนึ่งอยู่ดีๆครับ แล้วดูพวกข้างหลังมาครับคุณผู้ชม มากันพรึบเลย มาร์คขึ้นมาอันดับหนึ่งนาที สามสิบหกจุดสองห้าแปด อเล็กมาเกสค่อยๆไต่ขึ้นมาครับ สร้างจังหวะไม่นานครับอเล็ก นี่ครับจังหวะที่ล้มลงไปในโค้งสุดท้ายของฟาบิโอ ควาตาราโร่ ล้อหน้าครับ grip ไม่จับครับพับลงไป ที่โค้ง สิบสาม ซึ่งเป็นโค้งสุดท้าย ภาพ super slow จับมาให้ดูครับ แล้วก็กลิ้งเลยครับ แอร์แบ็กพอง ล้มลงไปอีกตรงนี้ครับ สามต่อสี่ ครับ แจ็คมิลเลอร์ครับกำลังทำเวลามาเพลินๆครับแจ็คกดแถบแดงมาได้เหมือนกันนะในในช่วงแบบ sector หนึ่งครับ พอเข้า sector สองก็ช้าลงครับแล้วมาล้ม sector สามต่อสี่ นี่ครับโยฮันซาโก้ลง สามสิบหกจุดห้า ครับ ค่อยๆบีบระยะเข้าไปหากลุ่มหน้าครับขึ้นมาอยู่ใน top five ได้ช่วงท้ายๆแล้วครับก้องสมเกียรติเองก็ improve เวลาลงไปได้ครับแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยกดแถบส้มมาหนึ่งแถบสองแถบไปโดนธงเหลืองหนึ่งแถบสองแถบไปโดนธงเหลืองครับช่วง run สุดท้ายของก้องก็ก็เหนื่อยครับถือว่าเหนื่อยเลยทีเดียวจังหวะไม่ดีด้วยอ่ะ เลยไม่ได้เวลาที่ดีขึ้นครับ เปโก้ปัญญาขึ้นมาอันดับหนึ่งครับเข้าใกล้สถิติของตัวเองนาที สามสิบหกจุดศูนย์เก้า แล้วก็มาล้มตรงนี้ครับ ของ ราอูลเฟร์นันเดสรอบนี้ก้องก็โดนลบเวลาครับ ไอโอคุระล้มก้องก็โดนครับ โอ้โหหลายจังหวะเหลือเกินครับแล้วไม่ใช่แค่ก้องคนเดียวที่โดนนะครับเพื่อนๆนักแข่งหลายคนโดนกันเกือบหมดนะครับ นี่ครับแล้วรอบนี้ของอเล็กมาเกสคุณผู้ชมได้เฮกันทั้งพิเกซินี่เลยครับ นาที สามสิบห้าจุดเก้าเก้าหนึ่ง ครับโอ้โห มายังไงครับอเล็ก แล้วเป็นรถปีเก่านะครับสถิติเดิมเนี่ยก็เป็นของรถ จี พี ยี่สิบสี่ แล้วสถิติใหม่ที่ทำได้ในวันนี้เป็นของ จี พี ยี่สิบสี่ ของอเล็กมาเกสครับ นี่ครับพอผ่านมาตรงนี้มีธงเหลืองล้มไปอีกครับ เป็นโจอันเมียครับ เวลาของโจอันเมียก่อนล้มเนี่ยนะครับอยู่อันดับแปด กวาตาโร่ครับหลังจากที่ล้มครับเอารถกลับเข้าไป ออกมาพร้อมกับชุดแข่งที่ถลอกนี่แหละครับ พุ่งขึ้นมาอยู่อันดับห้า save คิว สอง ให้กับตัวเองได้สำเร็จ แล้วก็หมดเวลาครับเปโดรคอสตาขึ้นมาอันดับแปดนะครับ นี่ครับจังหวะ save ของมาร์คมาเกสที่โค้งหกครับ เกือบดิ้นเหมือนกันครับมาร์คเข้าโค้งขวาตรงนี้ครับที่โค้งหก แล้วมาดูครับ สรุปผลการซ้อมก็จบลงตรงนี้ครับ โดยที่อเล็กมาเกสครับเร็วที่สุดเลยครับหนึ่งนาที สามสิบห้าจุดเก้าเก้าหนึ่ง เป็น New All Time Lap Record ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับที่ Circuito de Jerez ทำไว้โดยอเล็กมาเกส อันดับที่สองครับฟรานเชสโกบัญญายาตามอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง อันดับสามฟรังโกมอร์เบลลี่ครับไต่มาได้ในนาทีสุดท้ายเลยครับมาร์คมาเกสอันดับสี่ครับก็ไม่ได้ฝืนอะไรมากครับอันดับห้าฟาบิโอ กวาตาราโร อันดับที่หกเฟมินาเดเกครับเจ็ดเป็นซาโก้ อันดับที่ แปด เปโดคอสตาครับ อันดับ เก้า ฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอครับ อันดับที่ สิบ เป็นของโจอันเมีย ใน top สิบ สำหรับรอบ practice นะครับ สิบ คนที่จะผ่านเข้าสู่ คิว สอง ก็จะมีรถดูคาติทั้งหมดนะครับ เป็นของอันดับ หนึ่งถึงสี่ นี่ครับ สี่ คันแล้ว อันดับ หก ของเฟมินอัลเดเกครับ ห้า คัน และก็อันดับ เก้า ของฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอ เท่ากับว่าดูคาติครับ ผ่านเข้าสู่ คิว สอง ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่ยามาฮ่าสอดแทรกมา หนึ่ง คันในอันดับ ห้า โดยฟาบิโอ กาตาราโรครับ Honda มา สอง คันโดยซาโก้กับโจอันเมีย แล้วก็มีเปโดคอสตาครับจาก เค ที เอ็ม สอดแทรกขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ แปด ไม่มีอภิเลียเหมือนเดิมครับ เหมือนช่วงเช้าเลย อันดับที่ สิบเอ็ด เป็นบินเดอร์ครับ สิบสอง เบเซคีครับ สิบสาม แจ็คมิลเลอร์ สิบสี่ เป็นมูริเบียเลส สิบห้า อเล็กซ์ริน สิบหก เป็นราอูลเฟรนเดสครับ อันดับที่ สิบเจ็ด ไอโอกุระ สิบแปด นะครับ ก็เป็นทางด้านของลูก้ามารินี สิบเก้า เอเนียบัสซินีครับ อันดับที่ ยี่สิบ ออกุสโซเฟรนเดสครับ ยี่สิบเอ็ด อเลช เอสปาการโร ยี่สิบสอง ลอนโซ ซาฟาโดรีครับ แล้วก็ก้องสมเกียรติจันทราอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสาม ครับ ก็เป็นงานหนักครับก้อง สู้ต่อไปนะครับ แฟนๆชาวไทยลุ้นและเชียร์อยู่ มาดูรายละเอียดการวิ่งของอเล็กหน่อยครับ นี่ครับ lap summary ครับ run ที่ สอง ล้มไปนะครับ ก็เนี่ยครับ run run แรกของเขาเนี่ยออกมาได้ สามสี่ รอบแล้วก็ล้มนะครับ run ที่ สอง กลับมา แล้วสุดท้ายได้ run ที่ สาม ที่เร็วที่สุดด้วยยาง medium soft แต่ว่าอเล็กมาเกสถึงแม้ว่าจะเร็วกว่ายาง soft นะครับ แต่ยังทำงานกับยาง medium medium ไม่เต็มที่ เดี๋ยวต้องรอดูวันพรุ่งนี้ครับ น่าจะทำงานกับยาง medium อย่างหนักเลยในรอบ free practice สอง อันดับ สอง ครับเปโกบานาย่า run หนึ่งวิ่งได้แป๊บเดียวครับ ก่อนที่จะมีการล้มของอเล็กมาเกสนะครับ แล้วก็ไล่มาครับ ทำงานส่วนใหญ่ครับในช่วงแรกออกมากับยาง medium soft นะครับ แล้วก็มาเริ่มหา race pace จริงจังใน run ที่ สาม กับ medium medium ครับ ต่อเนื่องมา run ที่ สี่ ไม่มีทางไม่ไม่มีเวลานะครับ run ที่ ห้า ช่วงท้ายมาทำ time attack ครับ แล้วก็มาได้ในช่วงท้ายจริงๆครับใน run หก นาที สามสิบหกจุดศูนย์เก้าสี่ นี่ครับ run สุดท้ายก็ไม่มีเวลาแล้วครับ ส่วนมอบิครับ run หนึ่งก็ใช้ medium medium run สอง medium medium เหมือนกันครับ run สามเริ่ม time attack มา medium soft ครับ มาได้ใน run สุดท้ายรอบสุดท้ายจริงๆครับ วิ่งครบไปทั้งหมด ยี่สิบห้า รอบครับ นาที สามสิบหกจุดหนึ่งห้าสาม อ่า หนึ่งห้าสาม ครับ ตามผู้นำอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งหกสอง มาร์คมาเกสครับ เวลานาที สามสิบหกจุดสองห้าแปด ตามผู้นำก็คือน้องชายอยู่ ศูนย์จุดสองหกเจ็ด ครับ โดนธงเหลืองเล่นงานหลายครั้งเหมือนกันช่วงท้ายๆนะครับ มาร์คทำงานในช่วงแรกกับยาง medium หมดเลยนะครับ สาม run แรก เห็นไหมครับ ยางเซตเดิม สาม run นะครับ ไปถึง สิบสอง รอบเนี่ยครับ แล้วก็ ออกมากับยางใหม่ในช่วงท้ายนะครับ Medium Soft เพื่อที่จะออกมาหา Time Attack แต่ Time Attack ก็ทำได้ใน run ที่สี่นะครับนาที สามสิบหกจุดสองห้าแปด ช่วงท้ายออกมาไม่ได้แล้วเพราะว่าติดธงเหลือง มาดู Best Sector กันครับว่านักแข่งแต่ละคนใครที่เร็วที่สุดในช่วงไหนครับ sector หนึ่งครับ sector หนึ่งก็เป็นของอเล็กมาเกสตามด้วยโจอันเมียและก็มาร์คมาเกสครับ sector ที่สองครับเป็นของมอร์บิเดลลี่เห็นไหมครับมอร์บิเดลลี่ต่อด้วยอัลเดเกแล้วก็อเล็กมาเกส sector สามครับ sector สามเนี่ยเป็นของมาร์คมาเกสเร็วที่สุดเลยนะครับแล้วก็ต่อด้วยเปโก้บันดายากับมอร์บิเดลลี่ sector สุดท้ายครับอเล็กมาเกสเร็วตามด้วยมอร์บิกับบันยายาครับ กลายเป็นว่าพอดูครับใน Best Sector Time เนี่ยมีแค่โจอันเมียที่ไม่ใช่ดูคาติเพียงคันเดียวที่สอดแทรกขึ้นมาได้ใน sector ที่หนึ่งนะครับโอ้โหจะกินหมดเลยเหรอครับดูคาติอเล็กมาเกสเร็วมากในช่วง sector ที่สี่ต่อหนึ่งเห็นไหมครับมันก็เลยทำให้เขาได้เปรียบคู่แข่งอยู่พอสมควรก็เดี๋ยวดูครับว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงไหม Ideal Lap นะครับอยู่ที่นาที สามสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ดสอง ส่วนเวลาที่เร็วที่สุดเป็นของอเล็กมาเกสครับก็คือนาที สามสิบห้าจุดเก้าเก้าหนึ่ง ช้ากว่า Ideal ก็คือเวลา Best Sector อยู่ ศูนย์จุดสองหนึ่งเก้า วินาที เดี๋ยวดูพรุ่งนี้จะมีใคร improve เวลาลงได้ไหมนี่ครับอเล็กมาเกสคนที่เร็วที่สุดแล้วก็คนที่ทุบสถิติของสนามนี้ครับที่เฮเรสก็เดี๋ยวมาดูครับตารางพรุ่งนี้เป็นไงบ้างนี่ครับตารางพรุ่งนี้ครับก็จะเริ่มต้นซ้อมของ โมโต ทรี นะครับในรอบ Free Practice สองนะครับก็ในเวลาบ่ายโมงสี่สิบต่อด้วย โมโต ทู ครับบ่ายสองยี่สิบห้า โมโต จี พี นะครับบ่ายโมงสิบนาทีจากนั้นครับช่วงของการ qualify สำหรับ MotoGP นะครับจะมีขึ้นในเวลาบ่ายสามโมงห้าสิบแล้วก็ต่อด้วย คิว สอง นะครับสี่โมงสิบห้าหลังจากนั้นเว้นหน่อยครับก็ไป qualify ของ โมโต ทรี นะครับเอ่อห้าโมงห้าสิบแล้วก็ต่อด้วย คิว สอง หกโมงสิบห้านะครับ โมโต ทู จะเริ่ม คิว หนึ่ง ครับหกโมงสี่สิบห้าแล้วก็ต่อด้วย คิว สอง หนึ่งทุ่มสิบนาทีแล้วก็ปิดท้ายวันด้วยทิโซสปรินต์นะครับสองทุ่มตรงนะครับในการแข่งขันตรงนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับสิบสองรอบสนามส่วนในวันอาทิตย์ครับ Race Day Race Day ครับ มี warm up ในช่วงบ่าย สองสี่สิบ ของ MotoGP นะครับ ส่วน race อย่างเป็นทางการจะเริ่มต้นด้วย โมโต ทรี ครับ สี่โมงตรง แล้วก็ ต่อด้วย โมโต ทู ครับ ห้าโมงสิบห้า และปิดท้ายด้วย MotoGP ครับ หนึ่งทุ่มตรง แข่งกัน ยี่สิบห้า รอบสนาม นั่นก็เป็นรายละเอียดในวันแรกนะครับ กับการซ้อมในรอบ Practice ของ MotoGP สนาม ห้า นะครับ สำหรับ Spanish Grand Prix ครับคุณผู้ชม